สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เพื่อนๆก็อยู่กับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์เหมือนเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เรามาดูเป็นแนบนะครับของหลวงพ่อป๊อกนะครับ อ่า นี่ครับเป็นแนบ ประมาณยุคประมาณปีหนึ่งกว่านะครับหนึ่งกว่าสองกว่าประมาณนี้ นี่ครับ อืมคล้ายๆกับแนบของหลวงพ่อนินนะครับวัดสำนักคอนะครับ ลงยาอะไรสีต่างๆเนี่ยคล้ายคลึงกันมากนะครับ แนบเนี่ย ถ้ามีออกไซด์เขียวๆแบบทางนั้นหลังแบบเนี้ย มีโอกาสแท้สูงมากแล้วแนบลักษณะแบบเนี้ยมีของลอกเลียนแบบหรือของเก๊เนี่ย ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมคิดว่าเนื่องจากการทำเนี่ยที่ต้องใช้ต้นทุนสูงแล้วก็ทำได้ยากนะครับ จึง ให้ไม่เคยเห็นของเก๊เลยที่เป็นแนบลักษณะเนี่ยครับไม่ไม่เคยเห็นเลยดีกว่า ที่ผม เคยเห็นมาเนี่ยถ้าเป็นลักษณะเนี้ยแท้ก็หมดนะครับที่เป็นลงยามีเหลืองมีแดงมีเขียวแบบเนี้ยเป็นลักษณะแนบลักษณะเนี้ยเพื่อนๆจำสีลักษณะนี้ไว้ แท้เกือบหมดทุกองค์นะครับที่ผมเคยเห็น หมดทุกองค์เลยที่ผมเคยเห็นนะหมดทุกองค์แต่ว่าก็ต้องเพื่อเปอร์เซ็นต์บ้างนะครับ ผมว่าถ้าเป็นสีแบบนี้นะแล้วแนบลักษณะเนี้ย โอกาสแท้เนี่ยเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆสังเกตดูได้ เพราะผมคิดว่าการทำบล็อกทำอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะยากกว่าเหรียญนะครับการทำแนบเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมการกินของเนื้อเนี่ย จะเห็นเลยนะว่าโอ้โห แท้ดูง่ายเลยนะถ้าดูธรรมชาตินี่ก็แท้ดูง่ายแล้วแล้วดูลักษณะของอ่ารูปหลวงพ่อท่านนะครับเห็นไหมเป็นลักษณะเนี่ย ทำได้ยากมากนะครับแบบนี้ อ่าเป็นพุนๆแบบนี้แล้วดูลักษณะการลงยาเนี่ยมีความเก่าเห็นไหม นะครับ ถึงเราจะไม่เคยเห็นของแท้เนี่ยเราก็สามารถที่จะนำของที่เราเคยเห็นเนี่ยที่เป็นพระของ อ่าบ้านเราเนี่ยก็อย่างเช่นบ้านผมก็เป็นพระของหลวงพ่อนินใช่ไหมครับที่เป็นแนบลักษณะเนี่ยผมก็เอามาเป็นต้นแบบแล้วก็มาดูเหรียญนี้ได้เลยนะเนี่ยมันถ้าเพื่อนๆสามารถดูพระบ้านตัวเองได้ก่อนเนี่ยแล้วเพื่อนๆก็สามารถบูรณาการเนี่ยในการดูพระจังหวัดอื่นๆได้ต่อไปนะครับ เนี่ยผมคิดว่ามีความสำคัญนะครับในการที่ดูพระของอ่าแถวบ้านเราก่อนนะครับก็อนุรักษ์พระ ที่อยู่ในจังหวัดเดียวกับเราเนี่ยก็จะทำให้ อ่าเราดูพระต่างๆเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นเพราะเราก็มีความศรัทธาพระในจังหวัดเรานะครับอ่าเราก็เก็บพระของหลวงพ่อจังหวัดเราให้อ่าตามพศเนี่ยให้ได้เยอะๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อย ไปเช่าพระที่มี อ่านิยมเล่นหากันนะครับ ต่อไปเราก็ จะเล่นพระได้ง่ายยิ่งขึ้นนะเนี่ยครับเราก็เล่นจังหวัดใกล้เคียงก่อนหรือว่าในจังหวัดตัวเองเนี่ยก่อนเพราะว่าโอกาสของเกเนี่ยก็จะอาจจะน้อยนะครับเพราะว่า อยู่ในจังหวัดเดียวก็หลวงพ่อ ท่านเนี่ยเราก็จะได้พระที่ส่วนมากก็จะเป็นพระแท้เนื่องจาก อ่าเราก็ไปหาวัดไปมาหาสู่กันเนี่ยได้ง่ายก็สามารถอนุมานได้ว่าก็จะมีพระในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะก็จะเป็นของแท้ที่เยอะนะครับกว่าพระนอกพื้นที่ อ่าเนี่ยเราก็ใช้กรณีแบบนี้ที่เราเคยเห็นของแท้ หลวงพ่อบ้านเราเนี่ยมาใช้ดูหลวงพ่อที่อยู่ในจังหวัดอื่นๆได้นะครับเนี่ยก็เป็นการศึกษาพระ ที่จะทำให้โดนของเก๊ได้ยากยิ่งขึ้น เนี่ยลักษณะเนี่ยการ หลุดล่อนเนี่ยลักษณะเนี่ยแท้เลยเนี่ยครับ อาจจะไม่ต้องเคยเห็นแต่เพื่อนๆเคยเห็นของหลวงพ่อนินมาแล้วเนี่ยก็จะดูออกเลยว่าลักษณะเดียวกันเลยการล่อนเนี่ยก็คือโคใกล้เคียงกันมากนะครับ ผมเข้าใจว่าโรงงานอาจจะเป็นโรงงานเดียวกันเลยลักษณะแนบเนี่ยอื้อหือ เหมือนกันเลยถ้าเราไปดูแนบของหลวงพ่อนินเนี่ยใช้เลยนะครับลักษณะนี้เลย นี่ครับ อ่าแล้วออกไซด์ด้านหลังเนี่ย โอ้โห แบบนี้นะครับ อาจจะไม่ต้องส่องกันนะนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ ดูง่ายมากนะครับเนี่ยครับ นี่เหรียญเอ่อแนบ ดูไม่ยากแนบเกน้อย แล้วก็ใช้แทนเหรียญได้เลยนะครับโอ้โห แล้วก็มีความสวยงามนะลงยาอะไรแบบนี้เราก็ลักษณะเป็น รูปหลวงพ่อท่านเลยนะครับก็สวยงามดีนะครับ ลักษณะแนบลักษณะเนี้ย ผมคิดว่าต้นทุนค่อนข้างที่จะสูงมากกว่าเหรียญนะแนบลักษณะเนี้ย อ่า แต่ก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปนะ แนบเนี่ยก็จะอืมทำให้เราเห็นรูปใบหน้าหลวงพ่อท่านได้ชัดมากนะเหรียญนี้ก็ พวกศิลปะการแกะบล็อกนี่ก็ทำให้มีความสวยงามไปในตัวนะครับ แนบนี่ก็ดูประมาณนี้เพื่อนๆดูยาดูสีแล้วก็ดูความเก่า อ่าแบบนี้ ดูง่ายแนบเนี่ยโอกาสเกน้อย เพื่อนๆเจอนี่ก็เช่าหาได้เลยแนบถ้าเป็นลักษณะการรุดร้อนแบบลักษณะนี้ แต่ผมไม่เคยเห็นของแท้นะย้ำอีกทีเพื่อนๆเฮ้ยไม่ไม่เคยเห็นของเก๊ผมพูดผิด ไม่เคยเห็นของเก๊นะครับ แนบลักษณะเนี้ยผมยังไม่เคยเห็นของเก๊ อ่าแต่ถ้าใครเคยเห็นเนี่ยก็มาเล่าให้ฟังได้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ของเก๊ก็ทำได้นะครับเพราะว่าผมค่อนข้างคิดว่า ต้นทุนในการทำเนี่ยสูงกว่าเหรียญนะครับเขาจึงไม่นิยมมาทำของเก๊กันนะ อ่า เนี่ยครับลักษณะนี้ ของแท้เลยนะครับ เหรียญของ แนบของหลวงพ่อป๊อกนะครับ อ่า นี่ครับ อ่าแท้ดูง่ายนะครับคล้ายกับของหลวงพ่อนินเลยถ้าเพื่อนๆอยากเทียบความคล้ายนี่ก็ search มาในช่องผมได้คล้ายคลึงกันมากๆนะครับเนี่ย เหมือนกันมากนะครับผมสังเกตแล้วคล้ายมาก นะครับเพื่อนๆสามารถ ดูของหลวงพ่อนินแล้วเอามาเทียบเปรียบเทียบได้เลย อ่า ลักษณะลงยาหรือว่าการลุดร้อนเนี่ยคล้ายคลึงกันมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม